สวัสดีครับ เมื่อกี้ไม่ได้กดคลิปบันทึกคลิปนะครับ เดี๋ยวผมมา ลองดูความเร็วนะครับ ของโน้ตบุ๊กเครื่องนี้นะครับ ASUS เครื่องนี้นะครับ กดดูเลยนะครับ ปุ๊บ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 9 วิเองนะครับ เปิดเครื่องใน 9 วินะครับ อย่างเร็วนะครับผม อย่างเร็ว เรามาดู restart กันดีกว่า restart จาก restart นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37ประมาณ 37 นะครับ วิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ดูนะครับ อะแดปเตอร์อย่างใหญ่มากนะครับ เทียบกับมือผมนะครับ อะแดปเตอร์นะฮะ ลองเช็คสเปคกันดูนะฮะ ดูสเปคนะครับ ใช้ไปสักพักหนึ่งเดี๋ยว restart อีกรอบนึงครับ ไม่รู้ว่าจะ เร็วกว่าเดิมหรือเปล่านะครับ การ์ดจอมี onboard แล้วก็มีตัว onboard จะเป็น AMD Radeon นะครับ Vega 8 กราฟิกเนี่ย แล้วก็การ์ดจอแยกมันนะครับจะเป็น NVIDIA GeForce นะครับ 1050 นะครับ โอ้โห แรม 16 กิกนะครับ สล็อตแรกจะเป็น 8 กิก สล็อตที่ 2 ก็ 8 กิกเหมือนกัน เป็น DDR4 นะครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนหลานผมเห็นเนี่ยมันจ้องเลยเนี่ยตัวนี้ นะฮะ Ryzen 5 นะครับ Mobile 5200U นะครับ เร็วนะครับ ถือว่าเร็วนะครับตัวนี้ นี่ครับ แรม 16 กิกนะครับ เร็วนะฮะ ฮาร์ดดิสก์เหรอ เดี๋ยวดูฮาร์ดดิสก์นะฮะ ฮาร์ดดิสก์ เป็นเมนูภาษาไทยอะผม เดี๋ยวมาดูสเปค ใน เว็บดูก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมลอง restart ดูเนาะว่ามันเร็วไหมดูกี่วิกี่วิ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 5 16 7 8 9 20 21 22 23 24 5 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35ประมาณ35เมื่อกี้เท่าไหร่อ่ะ แต่เปิดเครื่องเลยตั้งแต่เริ่มแรกเลยอย่างเร็วครับ ประมาณ 10 วินะครับ อือหือ ครับนี่ครับ ภายนอกครับ ตัวนี้มีประกันเหลือนะครับตัวนี้ อือหือ มีประกันเหลือ เอสเปค เดี๋ยวผมดูสเปคก่อนหาไม่เจอ ตัวนี้จะบอกไว้ 500 กิกนะครับ ประมาณ 500 กิกนะฮะตัวนี้ อย่างเร็วอ่ะเคาะปุ๊บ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 ไปเลยอ่ะ เร็วมาก ปิดเครื่องก่อนนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ